ไปฝั่งนี้ก่อนไหม
สวัสดีทุกทุกคนจ้าวันนี้ ป้า ว่ามาก็เซียน เซียนเก็บเห็ด แล้วเซียนปราบเห็ด
ต้องเอา
เดี้ยงแล้วค่ะเมื่อวานนี้ ได้เห็ดสามถังเอ้ยเห็ดสี่ถังผลไม้สามถัง เริ่มจะเด้งเดี้ยงแล้วจ้าวันนี้หากินข้างทางจ้า ไม่ต้องไปไกลเนาะ
ก็ไม่แน่หรอกแกถ้าเจอเห็ด ไปฝั่งนี้ก่อนไหม
อันนี้ป่าข้างทาง แต่ ไม่เคยเข้ามา สิบปีแล้วจ้ะไม่เคยเข้ามาเลย
มีดเอามั้ย
ไหน
ไม่มีดมีดสองหามีด
มีดเอามา
เตรียมละ
เตรียม
มันจะมีอยู่ตรงนั้นแต่มันไม่น่า
มือโปกำลังมองซ้ายมองขวานะ ตามมือโปไปจ้ะ มีพี่เขาถามว่าอากาศหนาวแล้วนี่หนาวแล้วจ้ะ อากาศเริ่มลงมาแล้ว สิบ เอ็ดองศาจ้ะ ใบไม้ก็เริ่ม เหลืองๆแล้วจ้ะ
มันเคยขึ้นเห็นแบบนี้
เห็ดแต่ดำ
ไหน
เนี่ยสองดอก
โอ้ย
สีเทาๆ
โอ้ยก็ไม่ได้แก
<laughs> เดี่ยงเลย <laughs> หิวผลไม้หลายเนี่ย
เออ
ได้สองดอก
เออเออใส่ถังเขียวไว้กัน ก็ไม่ได้ก็ต้องนั่งลงแบบนี้แหละแก ไม่ได้แล้ว
มือ มือโปเดี้ยงแล้วค่ะ มือโปเดี้ยงแล้วเมื่อวานนี้อาการหนัก
อาการหนัก ไม่ได้
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไม่ไหว
เออ ตัวหนึ่ง ดอกเดียว ไม่มีเลย อ้อยมีคนตัดขาเล่นอยู่ เนี่ยเขาว่ามีว่าเราว่าตัดขาทำไมตัดขายาวโพดดู ดูรอยคนฟินก็ตัดขาเนี่ย เนี่ยดอกตูมเยอะแยะอะไรมาเอาไหมเนี่ย นี่นะดอกตูม เอาไหม เห็ดมันปูก็มีเป็นหย่อมๆนะอ้อย ได้ทีละดอก เห็ดฟางจ้ะ เต็มเลย เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ มีให้เลือกสรร ก็ ฝั่งนี้ก็มีรอยคนเก็บเห็ด มันปูแล้วจ้ะ อ้อยก็เดินอยู่ทางโน้นจ้ะ ป่ากันนี่สวยจ้ะ ป่านี่เป็นป่า อนุรักษ์จ้ะ เป็นป่าของรัฐบาลเนาะ เขาจะอนุรักษ์ไว้ให้คน เดินออกกำลังกายจ้ะ จะเป็นป่าของเมืองโรปิโดยตรงจ้ะ บานขนาดนี้เลยนะ เห็นไหม อย่าหาว่า ทำไมไม่เก็บเห็ด เขาไม่นิยมกินจ้ะ อ้อยก็เก็บไปเยอะแยะมากมายแล้ว เพราะว่าจะไม่เอาไม่เอา นางก็เก็บอีกจ้ะ เดินหาเห็ดแต่ดำก็ ไม่ได้กันเลย ได้อยู่สองดอก เห็นไหมเห็ดแต่ดำ
ยังมันก็อยู่ตรงนู้นข้างหน้า
อืม นี่ไง
มันก็มันบังฉันเนี่ยฉัน
<laughs> ดำไปหมด
มันน้ำตาลตัวเนี้ยเลยมองไม่เห็น
<laughs> ทำอะไรวัยรุ่นอ่ะ
เนี่ยเก็บเห็ดเนี่ยเดินผ่านกันไม่เห็นข้างรถน่ะ อยากขึ้นจังเนาะ
นี่แหละค่ะ อร่อยอร่อย อือหือ อือหือ อือหือ
ปิงปัง ปิงปัง
ตอนนี้เราเข้ามาอีกหนึ่งป่า ไม่รู้จะได้เห็ดอะไร สมัยก่อนจะได้เห็ด แต่ดำเพียบเลยจ้ะ มองที่นี่ก็ดำ มองที่นี่ก็ดำ เขาตัดป่าแล้วเนาะ
ป่าแล้วจำไม่ค่อยได้
หากินยากจ้ะ ตัดป่าแล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะได้เห็ดอะไร คน
มันก็อยากขึ้นนะแต่ว่าเขาตัดไง
ได้เห็ดมันปู อือหือ หลุดมือ
คนไม่เข้าเลย
สวย ใครจะเข้าแล้วคะ ไม่มีเห็ด
ดอกหนึ่งอ่ะ
เห็นแล้ว
อ๋อ
ถ่ายคลิป
เก็บกัน
สวย
โอ้ยหายากมากเลย นี่ อันนี้ต้องถนอม
ขาสวยอ่ะ ดอกงาม
อันนี้ต้องถนอม โอ้ยไม่ได้ขาทั้งเลย
อ่ะ
เข้ามาถูกที่แล้วแก อันนี้ดอกเล็กเยอะมากเอายันเอา เอางั้นมันก็ไม่โต หักเลย
แล้วจะตั้ง
อืมเขี่ยขึ้น
มีดของเจ้า มีดทำกับข้าวมาโคตรยาว
จะไป
ไม่ถนัดเลยมีดยาว
ไม่ถนัด มีสั้นแกไม่มี
เอามาตัดขาเห็ดผึ้ง มันยาวๆอืมมันคม
เอาไว้ตัดขาเห็ดผึ้งว่างั้นเถอะ
มาแกแกไม่ต้องตัดหรอกให้แกตัดคนเดียวพอแล้ว <laughs> ฉันตัด
ถ่ายให้ทันฉันแล้วกัน
ฉันตัดดอกหนึ่งแกตัดได้ห้าดอกเอา <laughs> นี่กำลังแค่นี้สวย ถ้าได้แบบดอกโตๆเนาะ คงจะดีนะ
แล้วก็จะได้อยู่แถวนี้ ถึงว่า อืมแกทำหล่นแล้วแกไม่เอาครับ
ออกยัง
อืม แต่มันจะได้ป่ะมันเล็ก ดูก่อนเขี่ยดูก่อน
เล็กไปเล็กไป
น่าจะเขี่ยดูข้างๆนี่ไงนี่ไงดอกใหญ่มันมีอยู่ นี่ไง เอา
เสียดาย
เสียดายติดขึ้นมาอีกเนี่ยเห็นไหมที่ขาเราเนี่ย
นี่ไงกลุ่มนึง
อืม นี่ไงดีนะแกไม่เหยียบของฉัน
ช่วยไงช่วยเหยียบ
ช่วยเก็บไม่พอช่วยเราเหยียบอีกวาตี
<laughs>
ช่วยทั้งขึ้นทั้งล่อง
ช่วยหมดทุกอย่าง
แถวนี้มีเยอะนะ
ได้ไหม
เยอะอยู่นะแก
ห่วงเล่นมือถือ อือหือ ขาหักแล้ว แตก เสียดาย
มองไกล ไม่มองตรงตีน
โอ้ยก โอ้ย อะกล้วยอ้อยมันเหยียบ
นู่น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 
กล้วยอ้อยมันเหยียบ
อืมแก
ก็มัวแต่มองนู่น
เราก็มองหา
ห้าร้อยเมตร
ที่เคยเก็บไง
มองหาระยะห้าร้อยเมตรเกือบเลย ดอกอุ้ยงาม
จะล้ม
โอ้ย ฝุ่นเต็มเลย
อืมไม่เป็นไรหรอกเอาไปปัดเอา
แกปัดก่อนนี่มันจะได้สะอาด ไม่ชอบมีฝุ่นแบบนี้
ทำยาก
อยากจุ่มน้ำปวดทีเดียว
มันก็จุ่มไปเลยสิ ดอกเดียวเป็นไร ให้ฝุ่นเยอะไง
ฝุ่นมันเยอะมาก
อืม
เนี่ยสวยนะ
มันก็อยู่ใต้ขี้ดินกัน โอ้ยเขี่ยดอกเล็กขึ้น
เล็ก เล็กไป
อืม เอาแต่ดอกนี้มัน ไป ให้มันโต
พอเอาให้มันโต
นี่ดอกใหญ่อยู่ตรงนี้
ไหนเราเหยียบให้ก่อนไหมนี่ไงโอ้ยแกเหยียบ โอ้ยแกเหยียบเนี่ย
แก
อะไรเป็นไร
เต็มตีน
อะไร เหยียบเห็ด
นี่
โอ้ย
นี่ มัวแต่ดูนู่นไง โอ้ยตายแล้วฉันเนี่ย ตายดีนะโยกขาไว้ก่อนนะ
จะเอาตัวนี้
โอ้ย ตายตายตาย
คิดว่าตกหลุมอากาศ
ตกหลุมรักเห็ดนี่แหละ
เราเหยียบให้แกไหม
อย่าโอ้โอ้ยดึงจะมาแตกเลยแก มันอ่อนมาก ฉันก็กลัวแกเหยียบ ที่ไหนได้
เหยียบเองค่ะ
เหยียบเองหลุนรอยคนเหยียบ เห็ดมันอยากขึ้นจะตาย มันขึ้นไม่ได้ ต้องเขี่ยหญ้าออกไปไกลก่อน ขาแทบจะไม่ได้ตัดเลย
สวย
สวย
มีแต่ขาอ่อนๆมันเห็ดเกิดใหม่
อืม เห็ดมันขึ้นมาใหม่ไง
เห็ดเกิดใหม่
เดี๋ยวค่อยถมทีหลัง เอาขึ้นมาก่อน อือหือแค่หญ้ามันก็กระดกขึ้นแล้ว ไม่ใช่ฉันนั่งทับแล้วแถวเนี้ย
หญ้ามันบางหน่อย
อืม ก็พอได้อยู่ถ้าหญ้าแบบเนี้ย แต่ถ้าหญ้าที่แบบว่า
อืม
เสียงงัดเห็ดเลยที่
แกก็แบบ
แกก็ว่าฉันหันหน้า
ไม่เห็นอะไรมันแบบแบบ
เห็ดเหรอ
แสงเข้าลูกตา
อืม
นะขาว
เขาก็อยากเข้ามาเพราะว่า คนเขาตัดไม้แล้วคนเขาจะคิดว่าเห็ดมันจะไม่มีไง
อืมมันก็หลงเหลือ
ที่เรา ใช่ที่เราอยากเข้ามาเนี่ย
เขาก็เคยได้ที่เขาตัดไม้แล้วมันก็ยังขึ้น
อืม ใช่
แต่ปีนี้รู้สึกจะไม่ได้ มันแย่กว่าเดิม
แย่ก็เดิม
เนี่ย
นี่ดอก
ใหม่ๆไป ชั่ว
อืมดอกเล็กเยอะมากเลยแก นี่ไงตรงมือเห็นไหม อ๋อ เนาะ มันติดอันนี้แล้วมันขึ้นมาไม่ได้ ไงไงมันก็งัดละไป
ตั้งไง
ไหนล่ะ
อืม ปิดหน้า
เดี๋ยวสิ ยังเก็บไม่เสร็จ
เหยียบให้
เหยียบให้ เสียงรถวิ่งเข้ามา
เสียงเครื่องบิน ฝุ่น เนี่ยเต็มเลย พอได้อยู่นะ
อืม
เหมือนจะไม่ได้เนาะ
ใช่ เราถึงตัดสินใจขึ้นมาอีกนิดนึงไง เขาเคยเก็บ ตรงนั้น เคยได้
ค่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวหัก
ใช่ แบบนี้ทำเร็วไม่ได้ ใช่ไหม
ได้ไหม
ใช่
ไม่ใช่ เก็บตั้งนานแล้วลืมกดชัด <laughs> ลืมกด ถ่ายคลิป <laughs> นี่ดอกงามๆสวยด้วยอ่ะ
สวย
ดีนะไม้ไอ้นี่ก่อน ปิดฝาบาทแล้วก่อนไม่งั้นเหยียบ
เหยียบฉันก็เสียใจสิ
<laughs>
เต็มเต็มตีนเหรอดิ เอาชีวิตเราไว้ก่อน
ว่าจะ ว่าจะเข้าป่าเก็บเห็ดผึ้งแต่ไม่ได้เข้าจ้ะ กลัวต้นไม้ล้มทับเนี่ยได้เห็ด แค่นี้จ้ะ
ไม่เป็นไร มันมีเวลา
เออเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยจ้ะบ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบายนี่ไงแมงมุมเดินไม่กล้ากลัว
ยังเดินอีกเหรอ?